สวัสดีครับท่านผู้ชมขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า คู่ระหว่าง ลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านเซาท์แฮมป์ตันแหละครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปการรบกวนเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันในคืนวันเสาร์ที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สี่ทุ่มตามเวลาประเทศไทยครับ ในส่วนของสถิติการเจอกันของทั้งสองทีม ห้า นัดหลังสุดเนี่ย เป็นทางด้านลิเวอร์พูลครับเอาชนะไปได้ สี่ เสมอ หนึ่ง ไม่แพ้กับเซาท์แฮมป์ตันเลยครับ โดยนัดล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านลิเวอร์พูลครับ เอาชนะเซาท์แฮมป์ตันมาได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง ก็มาดูกันว่านัดนี้ผลจะออกมาเป็นเช่นไรครับรบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันเข้ามาได้ครับคอมเมนต์ร่วมสนุกเข้ามาพูดคุยกันครับ นะครับผู้ตัดสินเป่าเขี่ยลูกเริ่มเล่นครับจะเป็นทางด้านเจ้าบ้านลิเวอร์พูลชุดสีแดงจะบุกจากซ้ายไปขวาก่อน โมเมซาร่าเล่นกับทางด้านโซบอสราย ฝากมาดาวินนูเยจะแหวกตรงนี้ไม่ผ่านสุกาวระ อาริโบ เอาเราไปวิ่งบังลายกันตรงนี้แต่ยังได้อยู่ครับอัมสตอง ไหลมาไม่ผ่านโกนาเต้ โกดีกักโปแทงออกขวามาให้โมเมดซาร่าซาร่าพาเข้าในกรอบเขตโทษแล้วได้ฝากเข้าในโอ้โหไม่ยิงเองครับ โดนเคี่ยวมาได้ เฟอร์นันเดสให้มาอาริโบแทงออกขวามา วอลเกอร์ปีเตอร์ เฟอร์นันเดสไหลออกซ้ายมาอาร์มสตรองจะฝากเข้าในไม่ผ่านเวอร์จิลฟันได ดาวินนูเยสไหลออกขวามาโมเมดซาร่า โมซาร่าเล่นสั้นๆมาดาวินแล้วฝากต่อมาโซบอสรายสัตตรงนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับ โอ้สิบนาทีลิเวอร์พูลขึ้นนำแล้วครับ จากโดมินิกโซบอสรายครับโอ้โหยิงประตูต่อเนื่องเลยครับในแอนฟิลด์ครับ บอลไหลมาเป็นช่องแล้วโอ้โหช่องเบลอซัดด้วยขวาบอลพุ่งเสียบ มุมก็ไปเลยครับ อาร์มสตรอง ย้อนกลับมาตั้ง ตรงนี้ไม่ผ่านเคอร์ติสโจน ดาวินแทงออกขวามา โมซาร่า ฝากมาดาวินยูเยสไหลมา โจแล้วให้มาโมซาร่าซัดตรงนี้ไม่ผ่านเร็วครับโอ้โหเกือบแซงหน้าเหมือนกัน โดมินิกโซบาราย จะเปิดลูกเตะมุมเข้ามานะครับ โซบารายเล่นสั้นๆมา โมซาร่า ให้เข้าในมาวูจิวฟันได้ แล้ว <laughs> ดาวินนูนเยสจะยิงตามน้ำตรงนี้ไม่ผ่านบล็อก เกอร์ติโจนให้มาที่โมซาร่าตอกส้นกลับมา ดาวินวนคืนกลับมา โมเมดซาร่าไหลออกซ้ายมาดาวินโดนสไลด์ตรงนี้ผู้ตัดสินให้ได้ฟาวล์ครับอู้แล้วเป็นฟรีคิกไร้อันตรายด้วยครับจังหวะนี้ครับ โซบารายอยู่ที่ลูกฟรีคิก แล้วมีเทนอเล็กซานเดอร์โนมาดอกแล้วซัดตรงนี้โอ้โห สองประตูต่อศูนย์ครับเราได้ลุ้นแฮตทริกเลยครับโซบาราย ฟรีคิกสุดสวยเลยครับ บรรจงยิงครับเสียบเสามุมดิกเลยครับจังหวะนี้ กำแพงไม่โดดครับ สองประตูต่อศูนย์ครับลิเวอร์พูลหนีห่างไปแล้วครับ อาดิโบโอ้โหแล้วแทงช่องนี้มาหลุดเลยทางด้านกับขวา อาร์ชวูด จะแหวกตรงนี้ไม่ผ่านเวอร์จิลฟานได กักโป ย้อนกลับมาตั้งตรงนี้ ดาวินไหลออกซ้ายมา โรดี้กักโปให้เข้าไหนดาวินได้กด <laughs> ยังไม่ผ่านเล่มเดียวเหมือนเดิม สวรายยอดเข้าในตรงนี้ยังมงเคลียร์มาได้ สุดท้ายลึกมาถึงแรมเดล แรมเดลเตะสาดยาวขึ้นหน้ามา อาริโบก็ยังเก็บไม่ได้เป็นบอลของลิเวอร์พูลต่อเนื่องเทนอเล็กซานเดอร์โน เทน หยอดเข้าในมา สวราย เล่นกันทางด้านเคอร์ติสโจนไหลออกซ้ายมากักโป อาร์มสตองเล่นกับทางด้านเฟอร์นันเดส ไหลออกขวามา ฮาร์สวูด <laughs> ตรงนี้ ยังไม่ผ่านเลยครับ กักโปฝากมาที่ดาวินไหลออกซ้ายมาคนที่กักโป กักโปพาลำเลียงขึ้นมาเองตรงนี้แล้วมองข้างในเอาแล้วสุดท้ายลึกออกหลังไปเองครับโอ้ยกักโปเสียของเลยครับลูกนี้ เราเปลี่ยนตัวเร็วเลยครับ ไม่แน่ใจว่ามีการบาดเจ็บหรือเปล่าครับผู้เล่นเซาท์แฮมป์ตัน ดาวินจับบอลยาวนิดหนึ่ง คอเน็ตให้มา ไหลออกขวามาฮาร์สวูดเบล คอเน็ตจะฝากตรงนี้ติดทางด้านแรกกับเฟแบก บอลของเคอร์ติสโจน โจนยกออกทางด้านกาบซ้ายมากักโป ดูดบอลลงแล้วผาตัดเข้าในนะครับโคดี้กักโปกักโป ไหลช่องนี้มาโมฮัมเหม็ดซาร่าซัดตรงนี้ไม่ผ่านแล้วครับ โกนาเต้ ติดทางด้านโดมินิกโซบาไรไหลออกขวามา ดาวินนูเยสแทงให้เกอร์ดิโจน ฝากมาโมเมดซาร่าซัดไม่ผ่านบล็อก เชเดอร์ ให้มาที่คอเนต คอเนต ตรงนี้ ติดทางด้านโซบาไร กักโปโกดีกักโป แทงออกขวามาโซบอสราย บอลย้อนกลับมาตั้งที่แรมเดล เชเดอร์ไหลออกขวามาครับ ฮาสวูดเบล อาร์มสตอง ยังไม่ผ่านโซบะได้ เล่นกันด้านโกดี้กักโป แทงมาให้ดาวินนูนเยจะยิงตรงนี้โอ้โหยังบินเซฟไว้ได้ครับ ฟุตบอลของแรมเดล แต่ว่ายังได้เป็นลูกเตะมุมครับทางด้านลิเวอร์พูล โซบะได้เล่นสั้นมาโมซาร่า โมเมซาร่า ย้อนเข้าในมาโซบอสได้ ขึ้นมากาเฟนแบกแล้วซัดตรงนี้ติดแรมเดลอีกแล้ว ตวัดกลับมาอีกทีหนึ่งเบนเนริกยังเคลียร์มาได้แล้วผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกตรงนี้เลยครับ เป็นลิเวอร์พูลครับขึ้นนำไปก่อนสองประตูต่อศูนย์ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับเดี๋ยวมารับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังได้เลยครับ ครับผู้ตัดสินเป่าเคลียร์ลูกเริ่มเล่นครึ่งเวลาหลังครับจะเป็นทางด้านทีมเยือนครับชุดสีขาวจะบุกจากซ้ายไปขวาบ้าง กาเฟนแบกไหลออกซ้ายมา กักโป ให้มาตรงนี้แอนดิโรซันกดิโจน แห่งต่อมาแอนดูโรซัน ย้อนกลับมาตั้งที่กดิโจน กักโปแล้วจะซัดตรงนี้ไม่ผ่านบล็อกแล้วโบซาร่ามาโซบอสได้โอ้โหสามประตูต่อศูนย์ครับแล้วเป็นแฮตทริกฮีโร่ของโดมินิกโซบอสไลครับ อูดีเลยครับ เหมาคนเดียวสามประตูครับท็อปฟอร์มจริงครับวันนี้ นี่ครับจังหวะแรกยิงไปติดบอลครับก่อนที่จะมาไหลให้โซบอสไลครับได้รอเป้าแบบนี้ครับ กูจังหวะนี้กดแฮตทริกไปแล้วครับ ฟานไดให้ประตูกลางดาวิน ไหลออกซ้ายมา แอนดูโรเบสัน แอนดูโรเบสัน ฝากเข้าในมาโมซาร่า โดบริกโซบอไร แทงออกทางด้านกลับขวาเทนอเล็กซานเดอร์โน เทน <laughs> ไม่ผ่านเทเลอร์ ยังเป็นบอลของเซาธ์แฮมป์ตันอยู่ครับ ดีดออกซ้ายมา คอเดตฝากเข้าในมาอาริโบแทงมาตรงนี้โอ้โหแล้วหลุดมาแล้วครับตรงนี้ฝากเข้าในไปจับบอลลั่นสิทธิ์ทางด้านเวอร์จิลฟานได คอเดตไหลมาช่องนี้แล้วซัดไม่ผ่านบล็อกแล้วหลุดมาคอเนตได้ซัดตรงนี้ไม่ตรงกรอบเลยครับ โอ้โหเกือบไปครับประตูตีไข่แตกยังไม่มานะครับ เทนเล็กซันเดอร์โน ไหลออกขวามาโซบอสไร ดาวินนูนเยสย้อนขึ้นกลับมา ดาวินแทงออกให้ โซบอสไร โซบอสไรฝากแล้วให้มาดาวิน <laughs> แล้วเล่นชิงหนึ่งสองกันนะเทนอเล็กซานเดอร์แล้วโซโมซาร่าซัดตรงนี้ยังเป็น super save ของเรมเดล ประตูที่สี่ยังไม่มานะครับ โซบอสไรหยอดมาแล้วโมซาร่าควิดตรงนี้ยังเกี่ยวมาได้ โมซาร่าให้มา <laughs> ไม่ผ่านเทเลอร์ เทเลอร์วางยาวขึ้นหน้ามา อัพสตองวนขึ้นกันมา ที่ทางด้านแดงกับเฟนแบก แล้วดาวินพลิกพลิกหาเหลี่ยมแล้วฝากมาตรงนี้โอ้โหเหินข้ามการออกไป ประตูที่สี่ยังไม่มาจนได้ครับ กักโปให้มาที่โมซาร่า เลียงจีเข้าในแล้วไหลมากาเฟนแบกเล่นชิงมาแมกริสเตอร์ซัดตรงนี้โอ้โหบินสวยจริง อูแรมเดลครับ ปฏิเสธลูกยิงของแมกริสเตอร์นะครับ เทนเล็กซันเดอร์โนฝากเข้าในมาแมกริสเตอร์ ดาวินนูนเยสหยอดให้แมกริสเตอร์ วางออกซ้ายมา อาร์มสตรอง แทงให้กาบขวาโกนาเต้ติด ไหลออกซ้ายมากักโป ไม่ผ่านอาร์มสตรอง ลูเกอร์ติดโจน ให้ข้างในมาครับแมกริสเตอร์แล้วแทงให้โมซาร่าวนคืนกลับมาแล้วซัดตรงนี้แมกริสเตอร์โอ้ยังไม่ผ่านแรมเดล เหลือจะเชื่อครับลูกนี้ แล้วถอดกาเฟนแบกออกไปพักครับส่งวัตโรเอนโดครับลงมาปิดเกมแล้วครับทางด้าน อาร์เนอร์สล็อตครับ โมเมซาร่าของเข้าในตรงนี้ให้มาตรงกลาง โจนฝากมาโกนาเตยิง <laughs> แรมเดลอีกแล้ว วันนี้ super save ช็อตยากๆหลายช็อตเลยครับแรมเดล นี่ครับ <laughs> เกือบแสกหน้าครับ ยังได้ลุ้นจากลูกเตะมุมครับลิเวอร์พูล หยอดมา เดอร์ตี้โจน ซัดตรงนี้ติดบล็อกเวอร์จิลฟานไดวัตตุเรโดเอาแล้วไม่ผ่านแล้วจะโดนสวนแล้วครับ ยังมีแนวรับอยู่ตรงนี้เทนเนสโนโนตัดได้ ให้มาโมซาร่าโอ้โหยัง super save อีกแล้วครับ โอ้โหก่อนที่โมซาร่าจะได้ยิงครับ แล้วถอดออกไปพักเลยครับทางด้านโมซาร่าครับส่งทางด้าน เฮียซ่าครับลงมาเล่นบ้าง เทเลอร์ ไหลให้ มาตรงนี้ฝากมาได้ครับคอเน็ต ไหลออกซ้ายมา เล่นชิงกันไม่ผ่านเวอร์จิลฟานได แมกริสเตอร์ให้เข้าในวัตตุเรโด เยซ่า หยอดออกขวามากันแล้วดูดลงแล้วฝากเข้าในแล้วซัดจ่อๆตรงนี้ดาวินนูนเยสครับเอาเลยครับ โอ้โหสี่ประตูต่อศูนย์ครับยิงประตูจนได้ครับจากดาวินนูนเยสครับ บอลยกออกทางด้านกาบขวาครับแล้วเคียซ่าตบกลับเข้าในแล้วได้ล่อเป้าจ่อๆแบบนี้ครับ โอ้ยิงง่ายๆแบบนี้ก็ไม่พลาดนะครับ น่าจะปิดเกมนี้แล้วนะครับลิเวอร์พูล อาร์มสตองเล่นกันทางด้านเมเนสเอาแล้ว หนีมาได้ตรงนี้ ยิงเรียดเรียดติดทางด้านเคเดเฮอร์เลยครับ แอนเดรูซันไหลออกซ้ายมา ดาวินนูเยส ย้อนขึ้นกลับมาเคอร์ติสโจน ฝากเข้าในมาเคียซ่าลองกดไกลตรงนี้ก็ยัง ไม่ได้เลยครับ ดาวินนุนเยส มาคนเดียวจะไหลให้กักโปตรงนี้ไม่ผ่าน แอนดูรูซันฝากมาโกดาเต้ ให้มาตรงกลางแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันตรงนี้เลยครับ เป็นลิเวอร์พูลทำได้ครับ เปิดบ้านถล่มเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้ สี่ ประตูต่อศูนย์ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ และก่อนที่จะจากลากันไปในวันนี้ครับ ผมมีสินค้าดีๆมาแนะนำในช่วงท้ายคลิปวิดีโอ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันอุดหนุนแล้วก็สนับสนุนด้วยนะครับผม ใครที่กำลังมองหาจอยเกมคุณภาพดีราคาถูก ผมมีมาแนะนำตัวนี้เลยครับ จอย บี เอส พี ดี แปด รองรับทั้งเกม พี ซี เกมมือถือ iOS และ Android รวมถึงเครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation ไฟว์ และ Nintendo Switch พิเศษจอยตัวนี้เนี่ยนะครับ สามารถยืดขยายเชื่อมต่อกับ iPad ได้อีกด้วย ความสามารถพิเศษของจอยตัวนี้นะครับ มีบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสอง มอเตอร์สั่นคู่พร้อมฟังก์ชันไฟ อาร์ จี บี จอยตัวนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ในวิดีโอได้เลยครับ